ป่านี้ข้าพเจ้า ก็พูดถึงเป็นประจำและไม่ย่อท้อที่จะพูดต่อไป เพื่อชักชวนให้คนไทยรักษาป่า อย่าตัดไม้ทำลายป่า จะทำให้ฝนฟ้าแล้งได้ การมีป่าทำให้มีน้ำ เพราะป่าเป็นต้นน้ำลำธารของแม่น้ำทุกสายในประเทศไทย
กว่าครึ่งศตวรรษที่ผ่านมา ประเทศไทยเผชิญหน้ากับความท้าทายครั้งใหญ่ที่สุดด้านสิ่งแวดล้อม นั่นคือการสูญเสียผืนป่าและสัตว์ป่าอย่างรวดเร็ว แต่ท่ามกลางวิกฤตนั้น ได้ปรากฏพระราชปณิธานที่เปรียบเสมือนแสงนำทาง ด้วยพระราชกรณียกิจของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ที่ทรงเล็งเห็นการอนุรักษ์ไม่ใช่เพียงการปลูกต้นไม้ แต่เป็นการบูรณาการชีวิตของผู้คนเข้ากับความสมบูรณ์ของธรรมชาติ พระราชดำรัสที่กลายเป็นรากฐานแห่งการอนุรักษ์ทั้งแผ่นดินคือ พระเจ้าอยู่หัวเป็นน้ำ ฉันจะเป็นป่า ป่าที่ถวายความจงรักภักดีต่อน้ำ พระเจ้าอยู่หัวสร้างอ่างเก็บน้ำ ฉันจะสร้างป่า จากพระราชดำรัสนี้จึงนำมาสู่โครงการอนุรักษ์คุ้มครองทรัพยากรธรรมชาติหลายโครงการ อาทิ โครงการป่ารักน้ำ ที่ทรงเล็งเห็นความสำคัญของป่ากับน้ำ ทรงตระหนักว่าหากป่าถูกทำลาย แหล่งน้ำย่อมเหือดแห้ง ชีวิตของผู้คนก็จะเดือดร้อน จึงทรงมีพระราชดำริให้ฟื้นฟูและอนุรักษ์ผืนป่าต้นน้ำ เพื่อให้ระบบนิเวศกลับมาสมดุล โดยเน้นให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการปลูกป่าและดูแลรักษาทรัพยากรธรรมชาติในพื้นที่ของตนเอง โดยเปลี่ยนสถานะของคนในพื้นที่ชายขอบป่าจากผู้บุกรุกให้กลายเป็นผู้พิทักษ์ โครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ดำเนินการในพื้นที่ภาคเหนือ โดยทรงขอป่าเสื่อมโทรมที่ไม่เหลือสภาพเป็นป่าอีกแล้ว จากกรมป่าไม้ เพื่อนำมาจัดสรรพื้นที่ให้คนยากจนที่ไม่มีที่ทำกินได้เข้าไปอยู่อาศัย เพื่อแก้ปัญหาการตัดไม้ถางป่าเผาป่าเพื่อทำไร่เลื่อนลอยพระราชดำริของพระองค์ไม่ใช่เพียงปลูกต้นไม้ แต่คือการปลูกวิถีชีวิตใหม่ให้คนอยู่ร่วมกับป่าได้อย่างกลมกลืน โครงการราษฎรอาสาสมัครพิทักษ์ป่า รสทป พระองค์ทรงเล็งเห็นว่าการอนุรักษ์ป่าให้ยั่งยืนนั้นไม่อาจเกิดขึ้นได้ด้วยกำลังเจ้าหน้าที่เพียงอย่างเดียว แต่ต้องอาศัยประชาชนในพื้นที่ จึงมุ่งเน้นให้ชาวบ้านมีส่วนร่วม จากผู้บุกรุกป่ากลับกลายเป็นผู้พิทักษ์ป่า สร้างความเข้าใจระหว่างคนกับป่า ให้คนในชุมชนเป็นเจ้าของป่า เป็นผู้ดูแลรักษาทรัพยากรด้วยความภาคภูมิใจ โครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูง สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง มีพระราชดำริให้จัดตั้ง โครงการสถานีพัฒนาการเกษตรที่สูงตามพระราชดำริขึ้น ส่งเน้นให้ดำเนินการในพื้นที่ที่ป่าต้นน้ำลำธารถูกบุกรุกทำลายอย่างหนัก โดยทรงขอพื้นที่เหล่านี้จากชาวไทยภูเขาที่บุกรุกป่า จ้างเขามาทำงานเพื่อให้มีรายได้พอเพียงแก่อัตภาพนอกจากจะช่วยหยุดยั้งการหักล้างถางป่าแล้ว ยังช่วยให้ชาวเขารู้วิธีสร้างแหล่งอาหารอย่างยั่งยืน โครงการสวนป่าเฉลิมพระเกียรติในพื้นที่ศูนย์ศึกษาพันไม้ป่า ตำบลตะนาวศรี และอุทยานเฉลิมพระเกียรติไทยประจัน จังหวัดราชบุรี มีเป้าหมายสำคัญในการรวบรวมพันไม้ป่าไทยที่เป็นไม้ถิ่นธรรมชาติเดิมของท้องถิ่นต่างๆ ไว้ในแหล่งเดียวกันให้ได้มากชนิดที่สุด เพื่อให้เป็นแหล่งเรียนรู้ศึกษาพันไม้ป่าของเมืองไทย และที่สำคัญยิ่งคือ เป็นแหล่งขยายพันธุ์เพื่อป้องกันมิให้พันไม้ป่าไทยต้องสูญพันธุ์ไปจากแผ่นดิน และเป็นการฟื้นฟูรักษาสภาพป่าเดิมในภาคตะวันตกให้คงอยู่คู่แผ่นดินไทย ตลอดระยะเวลาอันยาวนานที่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจเปรียบดังมรดกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่ทรงพระราชทานไว้ให้กับแผ่นดินไทย นั่นคือการเปลี่ยนความคิดของผู้คน พระองค์ทรงปลุกพลังให้คนไทยหันกลับมารักธรรมชาติ มรดกแห่งพระราชปณิธานจึงยังคงเติบโตอยู่ในหัวใจของพระสกนิกรทุกคน และตราบใดที่ต้นไม้ยังคงหยั่งรากด้วยพระเมตตา พระมหากรุณาธิคุณนี้จะยังคงแผ่ไพศาลอยู่บนแผ่นดินไทยตลอดไป